ปลาร้า ข้างหลังตบมือเธอจะมัวตบยุง ทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนี่กลัว Hello say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนางร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดน เขาเดินเซโซเขาบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบ่ฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันละก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนามนบ่พ้นมักไทยมีผัวจีไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแหวน ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม โอ้ยบอกแล้วบ่ฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนามนบ่พ้นมักไทยมีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแหวน ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบพระคุณครับ นะ พี่ใหญ่หลับแล้วเขาบอก
อยู่นี่พี่
อ๋อไม่หลับ ยืนหลับ
ไม่ได้หลับ
ยืนหลับเมื่อกี้ยืนหลับเหรอ
แหมก็ตาดีนะขอพักสายตาแป๊บนึงก็ไม่ได้ ครับ อะไรน้องไม่สวย โทษนะครับโทษนะครับ ยืนตรงๆยืนตรง สวยยังนะ ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้ชมเธอ แหมเธอก็ ขอบคุณครับ อ่ะ อะไรนะฮะนะโบลืมตาด้วยเขาบอกโบลืมตาด้วย
โอ้ย ช่างสังเกตนะ
ขอบคุณครับเขาบอกใครหล่อมาทางขวาหน่อย
ตอนนี้ก็เหลือเราสองคนเท่านั้นแหละ
จ้ะ ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นตายจากฉันร่วม10 กว่าปี ตราบจนบัดนี้ฉันไม่มีเธอในหัวใจ ขอบคุณครับ ขอกินน้ำสักหนึ่ง กินน้ำหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ขอทานน้ำหน่อยครับ
คุณกระหายน้ำแล้วใช่ไหม
กระหายน้ำครับ
น้ำธรรมดาคุณจะดื่มได้ไหมล่ะ
น้ำธรรมดาดื่มไม่ได้ครับเพราะว่าสากคอ
ต้องดื่มน้ำอะไรครับ
ต้องดื่มน้ำ Work Point
นี่ อึกเดียวหมด
อึกเดียวหมด
ไลอันถ้าเชื่อแม่ไลอันจะอาจจะไม่จบคอนเสิร์ตแต่ต้องไปฉี่ก่อนนะ
ครับผมเชื่อแม่ว่าแม่ตัวเปียกเลยตอนนี้อ๋อแม่จะชนนะชนมาจ้าน้ำส้มมา
เอาให้เมากันไปข้างเลยแหละอะน้ำส้มกับน้ำเปล่าเนี่ย
อ๋อของสอนเพชรนี่
กินแล้วเสียงจะเหมือนสอนเพชรหรือเปล่า
นี่เด็กกินแล้วให้ร้องเลยสิ
อะไรนะแม่ แม่ขอโทษครับแม่สำลักเลยเหรอ ขอโทษครับแม่
จมูกแดงเลยอะ
ขอโทษแม่
โอเค ติดเหรอเอามาติด คุณแม่ไหวนะ แม่ไม่ต้องแอบกินน้ำส้มหรอกแอบทำไมอะ
ไม่น่าไปแซวแม่เลย
มา สำรวยลืมคำ
ครับ
แม่ไหวนะแม่นะ ไหวนะ
ไปนะ แล้วที่เหลือแล้วแม่ ข้างหลังตบมือตามจังหวะนะครับร่วมสนุกด้วยกันจ้า
มา โห มาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินยุพินมายีมายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อและเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช่ำเอาเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตามโทรมาทุกคืนอะรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ ขอบคุณครับ จึงท่าเดียวกันเลยเหรอ
อ๋อเป็นคนขอเพลงมา
ใครขอมา
อ๋อแม่เลียมแม่เลียมแม่เลียมใช่ไหมครับแม่บอกว่าแม่ชื่อเลียมขอเพลงกลับเถิดเลียมจ๋า
ไม่เกี่ยว คนไหนจ้าคนไหนคนไหน
หาเรื่องให้ไรอันคอเป็นเอ็นอีกแล้วเพลงเอากระโถนไหม
กับเธอเรียบจ๋า <coughs> คืนแล้วครับ
กลืนเสลดเหรอ
คืนกระโถนแล้วฮะ
ไปนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ โอเค
คายมา เอายังจ้ะกับเถิดเรียมจ๋า FC บางแค เรียมอยู่บางแค
โอ้
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละเพลงกันแล้ว
คนละเพลง
ไอเพลงนี้มันต้องเสียงนี้ที่น่ะโอ้ยคอยดูนะ
ทำไมปีนไปขนาดนั้นล่ะ
<laughs> แม่เขาชอบเวลาได้อันร้องเสียงสูงมันใสดี
อ๋อ ชื่อแม่ของแม่นา
ขออภัยด้วยครับ
ขออภัยด้วยครับ
ครับมอบให้แม่แม่หนึ่งจ้าจ้า
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ๋ยเองฟังจำได้หรือเปล่าเสียงนี้คือเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เรียกเอ็งตายหัวควายไรนาเอ็งนั้น ไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับสุพรรณเสียเถิดเรียม ขอบคุณครับไม่กลับ โอเคฮะ
ไม่กลับจะอยู่กับไรอัน
ไม่กลับจะอยู่ระยอง
อ๋อ
อยู่นนท์ครับ ขอเป็นคนถัดไปด้วย ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหม